สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปร้านกาแฟที่ถ้ำวิมานจักรีสระบุรีนะครับ โอ้ยเมื่อย ถึงแล้วครับ อาณาจักรร้านกาแฟ ถ้ำวิมานจักรีไป เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่ร้านกาแฟกัน ไปดูความคืบหน้าของร้านกาแฟว่า ไปถึงไหนแล้ว ตามมาเลย นี่ครับ เป็นไงครับ นู่น บอส บอสอยู่นู่นนู่นบอส ยืนเท้าเอว คุมงาน ตัดสิไม่
แผ่นไหนยาก ต้องบอกว่ายากยากทุกแผ่นเลย ใจขึ้นมาเลย
อันนี้ออตันไม่ได้แตะเหรอ
ยังรอเช็คกระจกแผ่นนี้ไง เพราะว่าโครงเหล็กมันเยอะ ก็ดูเหล็กมัน กับกระจกอยู่คนละบางเลยเห็นไหมเนี่ย เอาของลงแปะเราตั้นต้องเช็คกระจกแผ่นนั้นแล้วก็ดึงแปะเราตั้นเอา ต้องเช็คตัวเลข มันจะครบได้ไงยังไม่ได้หาฉากกระจกโครงเหล็กเบี้ยวขนาดเนี้ย ผมจะไปวัดยังไง เออถ้าแปะก็เรียบร้อยอ่ะทิ้ง ทิ้งหมดอ่ะ กระจกมาให้ผมตัวเลขนะเท่าไหร่ แผ่นต่อไปตัวเลขเท่าไหร่
เอ๋
มา
แนะนำแนะนำ พาพาเข้าไปหน่อย
ไปครับ
ห้าสิบสี่
พามารู้จักเจ้าของร้านกาแฟถ้ำวิมานจักรี เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยมากเป็นไงครับมันมัน
ทำงานหยาบมากแม่งออกไม่จะเต็ม มันดูขึ้นมา
เอาได้เป็น
แต่ไม่เต็ม แต่ก็
หยาบหยาบมาก
หยาบแต่ก็อยู่ยังไม่ไม่
ไม่ใช่มา